ลียร์โดนช่องเจ็ดแบนจนไร้งานในวงการ เปิดบ้านกาย นวพล รับเจ้าชู้ควงสาวสองคนพามาเจอมาช่าวัฒนพานิช หนุ่มกาย นวพล ลำพูน ลูกชายสุดหล่อของมาช่าวัฒนพานิช ห่างหายไปจากงานวงการบันเทิงทั้งงานหนังงานละคร จนโดนกระแสเมาส์มาว่าที่ไม่มีผลงานละครให้เห็นในช่วงนี้ เพราะโดนทางช่องเจ็ดแบนเนื่องจากไม่มีวินัย โดยเจ้าตัวเผยว่า ที่หายไปเพราะตั้งใจจะไปเรียนต่อเมืองนอก แต่ว่าก็กลับมาก่อน ส่วนที่ไม่มีละครกับช่องเจ็ดนั้น เพราะว่าไม่ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เลยมากกว่า และตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายภาพยนตร์ด้วย เลยไม่มีเวลา ด้านกระแสที่บอกว่าผู้ใหญ่แบนเพราะไม่มีวินัยนั้น กายกล่าวว่าก็มีพลาดบ้าง แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่อาจยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา พร้อมเคลียร์ประเด็นที่มีข่าวมาว่ามาช่าพาไปเข้าค่าย เพื่อปรับนิสัย ซึ่งงานนี้หนุ่มกายรับว่าไปเข้าค่ายจริง แต่เป็นค่ายทหาร ไปมาแล้ว เรารู้สึกว่าไม่ชอบก็เลยไม่ได้อยู่ครบกำหนด กลับมาก่อน ที่คุณแม่ส่งไปเนื่องจากคุณแม่อยากให้แก้ไขระเบียบ หนุ่ยสำหรับวงการบันเทิงผมว่ามันเป็นอะไรที่กายต้องเรียนรู้ไปงานก็ทำไปก็เพิ่งมีประสบการณ์ เราเองก็เอาใจช่วยเต็มที่ส่วนเรื่องสาวๆกายไม่ค่อยปรึกษาพ่อเท่าไหร่ กายก็ค่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นเรื่องเรียนกับเรื่องทำงานมากกว่ายังไม่ได้ไปเจาะจงกับเรื่องนั้นมากมาย หนุ่ยสำหรับอายุแค่นี้เรียกว่ายังมีเวลาก็ค่อยๆดูไป สาวๆของเขาผมเองก็เจอทุกคนตั้งแต่เป็นดารารู้สึกว่าสองคนได้ครับที่โผล่มา ส่วนใหญ่ก็หน้าตาดีๆกันเป็นเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ ผมว่าทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงที่เป็นเพื่อนของเขา ก็น่ารักกันทุกคนก็โอเคนะผมว่า ลูกเจ้าชู้หรือเปล่าผมว่าต้องถามเขาแล้วล่ะกาย ก็มีเจ้าชู้บ้างนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกติกาย นวพลนั้น เป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่สาวๆต่างพากันกรี๊ด แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาตามสื่อสักเท่าไหร่ แม้เจ้าตัวจะมีช่องทางสื่อสารทางโซเชียลมีเดียแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ และอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกันทำให้แฟนๆ อดคิดถึงกาย นวพลกันอยู่ไม่น้อย พาไปชมภาพปัจจุบันกาย นวพล ลูกชายมาช่าหนุ่ยอำพลในปัจจุบันบอกเลยว่ากาย นวพล หล่อขึ้นกว่าเดิมมากๆ ถึงแม้ว่ากาย นวพลจะไม่ค่อยได้รับงานเบื้องหน้าแล้วสักเท่าไหร่ แต่คุณแม่มาช่าก็ยังโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันอยู่บ้าง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ